แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็มีต่างมุมมองเมื่อกี้เรามองว่าเอ๊ะชูนิ้วกลางเนี่ยมันมันไม่เหมาะสมนะคุณไปทำอย่างนั้นแต่มันมีมองต่างมุม
ครับ อืม ครับ
มองต่างมุมบางคนบอกว่าก็คุณไปถ่ายเขาอ่ะเขาก็ชูนิ้วกลางใส่สิ
อ๋อ
ความเห็นนี้มาจากน้องเสื้อชมพู
อืม อ๋อ
ชาวกัมพูชา
โอ้
เออซึ่งเอาเอาพูดตรงๆนะตอนนี้เธอโดนล่าแม่มดแบบโอ้โห
น้องคนนี้ก็บอกว่าไปมีทำงงทำงานอะไรพัทยาไม่ใช่เหรอ
เออสรุปไม่ใช่นะเธอไม่ได้ทำงานอะไรพัทยาเพราะน้องที่เขาโดนกล่าวหาเนี่ย
อา
แล้วก็โดนขึ้นรูปในออนไลน์ที่ไปแจ้งความแล้วว่าไม่ใช่เธอ
อ๋ออ๋อ
นะครับ
เออ
เจ้าตัวเนี่ยเห็นว่าขายออนไลน์อยู่ที่ทางฝั่งกัมพูชา
อ๋อ แต่พูดไทยชัดนะ
ผู้ไทยชัดเมื่อคืนนี้ชาวเน็ตเราก็ไปตามหาจนเจอ
อืม
account น้องเขา
ครับ
ทั้งใน Facebook ใน TikTok อะไรต่างๆนานาปรากฏว่า
อืม
ก็เจอคลิปที่เธอเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์คนไทยหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ มันมีคลิปที่วัยรุ่นกัมพูชาชูนิ้วกลางใส่นักท่องเที่ยวใส่ทหารไทยเธอบอกไม่ผิดอ่ะ ก็คุณไปถ่ายเขาไม่ได้ขอเขาเขาก็ชูนิ้วกลางใส่ก็บอกว่าถูกแล้วไม่ได้ผิดอะไรลองไปฟังดูครับ
เออ แล้วอีกอีกป้าอีกคนหนึ่งอะกำลังเขาเขาเขาก็มีเวลาที่เขายืนอยู่ดีๆ จะไปถ่ายเขาทำไม มีสิทธิ์อะไรไปถ่ายเขาอ่ะเขายกยกนิ้วนี้ให้มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ คุณมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายคนอื่นอ่ะ คุณไม่ได้ขอเขาถ่าย เขาก็ไปเล่นเหมือนคนอื่น ไปเล่นประสาทเหมือนคนอื่นอ่ะ อ่า ดูพฤติกรรมนะ ตัวเองถ่ายเขาก่อนเวลาเขาให้นิ้วแบบนี้ไป บอกว่าเขาเป็นมีพฤติกรรมไม่ดี อืม สมองเนี่ยคิดคิดได้แค่นี้เหรอคะหนูจะบอกให้ อ่ะ ถ้าเวลาคุณพูดอ่ะ ถ้ากัมพูชาพูดก่อนเริ่มก่อนอ่ะ คุณอ่ะคุณคุณคุณต้องพูดนะ คุณคิดใหม่นะ ถ้าคนไทยไม่ยกกล้องไปถ่าย ไปแอบถ่ายเขาอ่ะเขาก็ไม่ทำโชว์แบบนี้นะ เออ แล้วอีกอีกป้าอีกคนหนึ่งอ่ะกำลังเขาเขาเขาก็มีเขาแชร์เยอะนะ มีสิทธิ์อะไรไปไปว่าไปว่าป้าคนกัมพูชาคนนั้นอ่ะขแมร์คนนั้นอ่ะเขามีสิทธิ์อะไรไปยืนด่าอะไร ดูให้ดีก่อนพูดอ่ะ ใครใครพฤติกรรมดี เออ พฤติกรรมอ่ะ มันมีสองฝั่ง แต่ถ้าถ้าส่วนมากอ่ะ คุณไปคุณไปดูพฤติกรรมตะมอนทม คนไทยอยู่ตรงนั้นนะฝั่งลงกัมพูชา แล้วคนไทยไปยืนอะไรตรงนั้นเป็นสิบสิบคน เขาไปยืนอะไรไปยืนหาอะไร แล้วไปอะไร ไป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 ทำเสียงอะไรโฮเฮโฮอะไร เพื่ออะไร
นี่ฮะ น้องคนนี้ก็คือน้องเสื้อชมพูที่ เป็นคลิปโด่งดังเมื่อวันก่อนนะครับที่บอกอย่าเรียกเขมรให้เรียกกัมพูชา
อืม อืม
แล้วก็แน่ใจเหรอว่าที่ตรงนี้บ้านคุณ
อืม
นะครับเธอก็บอกว่าเนี่ย ก็ที่เขาชูนิ้วกลางให้ก็ถูกแล้วนี่ ก็คุณไปถ่ายเขาโดยไม่ได้ขออนุญาต ขณะเดียวกันก็ยังอ้างพฤติกรรมคนไทยด้วยว่าไปยืนบริเวณทางลงกัมพูชาแล้วก็ไปโห่ร้อง คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะโดยเฉพาะที่เธอแสดงความเห็นบางคนบอกว่าแล้ว คือมันก็ไม่ได้รู้ส้นสายปลายเหตุหรอกว่าอยู่ๆมันเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่อย่างเงี้ยแปลว่าถ้าสมมติ มีคนไปอยู่ตาเมือนธมสมมุติเป็นคนไทยนะ แล้วมีคนกัมพูชายกกล้องขึ้นมา แล้วหันมาทางคนไทยคนไทยคนนั้นชูนิ้วกลางใส่ได้เลยถูกไหม
อืม
เพราะเขาคิดว่าอ้าวโดนถ่าย มันก็เลยชูใส่อย่างนี้ คือถ้ามองในตรรกะเดียวกันมันก็ไม่ควรหรือเปล่า โอ้โหก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากและยังไม่จบนะฮะนอกจากนี้เธอยังอธิบายคลิปที่ทำให้เธอเป็นไวรัลที่ทำให้เธอกลายเป็นน้องเสื้อชมพูเนี่ย บอกวันนั้นเธอเนี่ยเดินลงมาธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ต่อว่าอะไรคนไทยเลยทั้งนั้นที่เธอก็ฟังภาษาไทยออก แต่เธอบอกว่าที่พูดไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะเธอหมั่นไส้ หมั่นไส้ที่โดนไล่
อ๋อ
อ่ะลองฟังเธอชี้แจงดูครับ
คลิปที่มันเป็นไวรัลอ่ะหนูเดินลงธรรมดา หนูไม่ได้ไปพูดไปว่าไปต่ออะไรหนูไม่ได้ไปต่อว่าอะไรคนไทย เวลาหนูเดินดูอ่ะหนูได้ยินนะคนไทยพูดอะไรพูดอะไรแต่หนูไม่ต่อนะ แต่หนูมันมันหมั่นไส้มากเลยเวลาที่ลงไปอ่ะมันไล่อ่ะมันทำไล่เออลงลงหมดเวลาแล้วเขมรลงที่นี่มันหมู่บ้านเรานะคนที่มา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 เล่นอ่ะขอให้ไปไปไป มันหมั่นไส้ไงฟังไทยได้อ่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคลิปนะครับที่เธอตอบโต้คนไทยอย่างเช่นเธอบอกว่าอย่าเรียกเขมร นะอย่าเรียกเขมรให้เรียกชาวกัมพูชา
อืม
หรือให้เรียกขแมรก็ได้แต่อย่าเรียกเขมรอ่ะลองฟังท่อนนี้ดูฮะ
อ๋อ
รู้ไหมคะ วิดีโอที่มันกำลังไวรัลอยู่ตอนนี้ที่หนูอ่ะพูดว่าไม่ใช่กัมพูชาอ่ะไม่ใช่เขมรเป็นคนกัมพูชาไม่ชอบไปเรียกเขมรไม่ใช่เรียกไปเลยแต่พวกมึงอ่ะอีกคนที่พูดอ่ะมันส่วนมากประเทศไทยเลยนะเขมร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  พูดให้ถูกอักษรเหมือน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 หนูอ่ะเป็นคนกัมพูชาเออเหมือนคนคนเขมร พูด ไทยเสี่ยมไอ้พวกเสี่ยมเสี่ยมแปลว่าอะไร โจร อีขี้ข้าเออ งั้นก็ให้แบบนี้เหมือนกันนะ มันมันมันเหมือนมึงพูดผิดอ่ะก็เลยบอกใหม่พูดให้มึงช็อกอะสิไม่เหมือนกันหรอเขมรกับกัมพูชาเหมือนพูดไม่ถูกเขมร ยงเขมร
เนี่ยเธอบอกว่าอย่าอย่าไปเรียกอย่างนั้น นี่เป็นคลิปที่เธอบอกว่าไม่ได้ไม่ชอบให้เรียกเขมรแต่ต้องเรียกให้ถูกว่าขแม ต่อว่ากลับด้วยว่าไทยเสี่ยมแปลว่าโจรขี้ข้าอีกคลิปเธอชี้แจงถึงกรณีที่มีชาวเน็ตไปขุด
มีธุรกิจมีผัวมีลูก
หาว่าเธอทำงานเป็นหมอนวดอยู่พัทยา
อืม
ไทย
บอกเธอมีครอบครัวแล้ว
ไปคิดสมอง
มีลูกมีผัวแล้ว
ต่ำว่าเขาว่าเคยไป
มีธุรกิจมีบ้าน
ตัวที่นั่น
ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหาครับ
ที่นั่นมันมีผู้หญิงขายตัวเยอะใช่ไหม เห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์แล้วหยุดหัวเราะไม่ได้อยากหัวเราะดูนะคะ มีผัว ก็มีลูก มีบ้านเป็นตัวเป็นตนนะคะ อย่ามาเม้นอะไร เฮาไม่ อย่าคิดว่า คนขแม่เรียกให้ถูกนะ ไม่มีอักษรข้างล่างหรอ ไม่มีไม่มีอะไรสรรพนามข้างล่าง ก็เลยเป็นเหม็นเนาะคำเหม็นเนาะทำไม เรียกให้ถูกนะคะ เออ มีผัว มีลูก เป็นตัวเป็นตนนะ ไม่ต้องมาเม้นว่าเฮาไม่ถามว่าเฮาไม่ทำไม พูดไทยชัด เคยไปอะไรขายตัวที่พัทยาหรอ มีธุรกิจ มีผัว มีลูกเป็นตัวเป็นตนนะคะ แค่พูดไทยชัด ไม่ต้องไปคิดสมองคิดต่ำว่าเขาว่าเคยไปขายตัวที่นั่น ที่นั่นมันมีผู้หญิงขายตัวเยอะใช่ไหม รู้ ใครๆก็รู้ ต่างชาติไหนก็รู้ แล้วไม่ต้องไปเข้าข้างตัวเองนะว่า เขมรแปลว่าเหม็นอะไร มีธุรกิจ มีผัว มีลูกเป็นตัวเป็นตนนะ
นี่ฮะก็ชี้แจงนะครับว่าเธออยู่เขมร
ไม่ต้องไปคิดสมอง
นะเธออยู่กัมพูชาไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่พัทยาตามที่คนไปปล่อยข่าวลวงนะครับ
ต่ำว่าเขาว่าเคยไปขายตัวที่นั่น ที่นั่นมันมีผู้หญิงขายตัวเยอะใช่ไหม
ทีนี้ครับ
รู้ ใครๆก็รู้ต่างชาติไหนก็รู้
อันนี้เราก็ต้อง
แล้วไม่ต้องไปเข้าข้างตัวเองนะว่า
ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกพาดพิงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เขมรแปลว่าเหม็น
เออ
มีคนแชร์ชุดภาพชุดหนึ่ง
มึงพูด
ครับ
พูด
วันนี้ไงเจอแล้ว
มึงเองอ่ะ
หญิงเสื้อชมพูทำงานเป็นหมอนวดอยู่พัทยา
อ๋อ
นะ ซึ่งเจ้าตัวบอกเธอทำอยู่ร้านนวดอ่ะถูกเป็นพัทยาถูกแต่เธอไม่ใช่เขมรคนนั้นนะ
เออ คนละคนนะ
เธอบอกหน้ามันคล้ายกันเฉยๆ
อ้าว
น้องคนนี้เนี่ยชื่อนุชอายุยี่สิบสี่ครับ แหมแล้วดันเป็นชาวอุบลด้วย
อ๋อแล้ว
ชาวอุบลก็อยู่อยู่ใกล้ๆชายแดนตรงนั้นพอดี
หน้าคล้าย ๆ อย่างงี้เลย ก็เลยโดนเหมาไปเลย
นะ เธอไปแจ้งความแล้วฮะ
อืม
เอาผิดคนที่แคปรูปของเธอไปโพสต์และคอมเมนต์จนสร้างความเสื่อมเสีย โดยเข้าใจว่าเธอเป็นคนเดียวกับหญิงชาวกัมพูชาไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาแล้วเธอยอมรับว่าเธอก็เป็นหมอนวดจริงๆอยู่พัทยาจริงๆชลบุรีจริงๆแต่ไม่ใช่คนนั้น
อื ม อืม เออ
เธอเป็นคนไทยฮะ และพูดเขมรไม่ได้ หลังจากมีการเข้าใจผิดทำให้ร้านและตัวเธอเนี่ยร้านโดนด่ามีคนไปพิมพ์เพจร้าน
อืม เออ
ไม่ไปรับคนนี้มาทำงาน
อ๋อ เสียเลย
ร้านก็เหวอเลยเฮ้ยนี่คนไทยเธอก็เนี่ยฮะต้องมาแจ้งความฮะ
เออ อืม
เอาผิดคนที่ปล่อยข่าวลวงฮะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นคนไทยค่ะ มีบัตรประชาชนเนาะ ดูได้เนาะ นางสาวชมพูนุชอะไรจุดจุดจุดสติ หน้าไม่เห็นจะเหมือนกันเลย ฮัลโหลดู ฮัลโหล <laughs> สมองเช็คหน่อย เช็คค่ะ คุณจะบ้า ลงนวดมาดีๆมาเจอข่าวอะไรก็ไม่รู้ สมอง เอาอะไรคิด คนปั่นก็ปั่น ปั่นคนเสพข่าวก็เสพข่าวแบบไร้สติมาก ไม่ใช่นะคะ คนละคนกันค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยค่ะ อะไรเขมรหน้าเหมือนคนเขมรล่าสุด
เน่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 อันเดียวกันไหมจำคนผิดไหม ไหนเอามาดูจำคนผิดไหม
ล่าสุดกลายเป็นคนเขมร
จำคนผิดเปล่า
นี่เหรอ เดี๋ยวไหน
อย่าเลื่อนอันนั้นแน่ถูกแล้ว
ไหนอะรูปอะ นี่เหรอ นี่เหรอ เหมือนกันเหรอ
ไม่รู้ แต่ก็ได้ข่าวว่าอยู่พัทยาเห็นไหม
How How ไม่เหมือนเลย ไม่แอบดู Oh my god.
โอ้โฮ
อ่าเนี่ย
<chuckles>
ไปล่าผิดคน น้องเขาไปแจ้งความแล้วนะ
เออ ใช่
แต่ก็อ่าอ่าแต่แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือก็หน้าตาดีทั้งคู่
เออ
ถือว่าเป็นสองคนที่หน้าตาดีแต่ก็ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่
ใช่
นะไม่ทรงคนละทรงนะ
บอกก็ไม่เหมือนนะ แล้วก็ชาวเน็ตก็ต้องดูดีๆนะ
อืม
บางทีไปล่าแม่มดเนี่ย ไปเอารูปใครเขามา
อืม
ก็แล้วมา มาบอกว่าเป็นคนนี้เนี่ยไม่ได้นะ
อ่า ใช่ ระวังเดี๋ยวจะโดนคดีโดดเดี่ยวอยู่หน้าบัลลังก์คนเดียว
อา เออแล้วเขาเสียหายด้วยนะครับ
นะฮะ ครับแจ้งความแล้วด้วย
อะ ก็เคลียร์กันนะครับ